สวัสดีค่ะ เปิ้ลนะคะ ชื่อจริงชื่อณัฐชานันท์เลิศวิไลค่ะ ทำงานบริษัท Maxima Organizer นะคะ อยู่ในสายงาน Event Exhibition และ Interior Design มาประมาณ 15 ปี ในสายงานของเปิ้ลเนี่ย เปิ้ลทำงานทั้งออกแบบผลิตและติดตั้ง คือครบวงจร เครื่องมือที่เรามีอยู่ในตอนนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับงานไม้นะคะ งานไม้ก็จะมีพวกเลื่อยชัก แล้วก็มีตัวปืนยิงไม้ แล้วก็ multi-tool ส่วนใหญ่ที่ใช้อีกประเภทหนึ่งก็จะเป็นพวกสว่าน
ผมนายสุริโชคครับมาตาเฮดทำงานอยู่ที่บริษัทแม็กซิม่าครับ เป็น production ครับ งานไม้พวกนี้ครับ ใช้งานเครื่องมือมิลวอกี้แล้วรู้สึกเป็นเครื่องมือที่ตอบโจทย์ครับ ใช้งานง่ายสะดวกทำงานได้คล่องตัวขึ้น เพราะเราตัดเรื่องปัญหาเรื่องสายไปครับ ขึ้นที่สูงกลางแจ้ง หรือจะมีฝนตกเราก็ยังทำงานกันได้ต่อครับ
มาตัดสินใจใช้ Milwaukee เนี่ยเพราะว่าดูจากประสิทธิภาพของตัวสินค้าค่ะ มันดีและมันแรงกว่ารุ่นที่เราเคยใช้มา ช่วยลดขั้นตอนการทำงานไปได้เยอะ ลดจำนวนคนจากหน้างานปกติไปไซต์หนึ่งอาจจะไปสัก 7 คน เราเหลือแค่ 4 คนก็ไปทำงานจบไซต์หนึ่งได้แล้ว ประหยัดเวลาไปได้เยอะ ประหยัดเงินด้วย คือปกติแล้วเราต้องเสียค่ากระแสไฟในการเข้าไซต์งานของแต่ละไซต์ แต่เรามีเครื่องมือ Milwaukee อะค่ะ เราไม่ต้องซื้อค่ากระแสไฟเลย เปิ้ลฝากบริษัท Maxima Organizer ไว้ด้วยนะคะ ติดต่อเปิ้ลได้เลยค่ะ เบอร์ 092-289-6199